ความรู้ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะที่เราเรียนกันไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ
หินกลางหินใหม่
อ่าหินเก่าหินกลางหินใหม่แล้วก็ยุคโลหะแบ่งอยู่เร่ร่อนใช่ไหมอาศัยอยู่ตาม
ถ้ำ
อ่าเพิงผาถ้ำต่างๆแล้วกินอะไรอ่ะ
กินผลไม้ผลไม้
อ่าผลไม้ ไปกินตรงไหนคะ
หาในป่า
อ่าเก็บหาตามที่มีในป่าใช่ไหมเราก็เก็บเมล็ดมาทำไม อ่ามาเพาะปลูกนะคะแล้วก็รู้จักการเลี้ยงสัตว์นะคะเอาสัตว์เนี่ยนะคะที่เราไปหา
เครื่อง
อ่าเครื่องปั้นดินเผาการทอผ้าใช่ไหมแล้วก็พบโครงกระดูกนะคะถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะในในหลุมฝังศพนะคะที่ เขาฝังนะคะแล้วก็มีโครงกระดูกเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะใส่พวกเครื่องปั้นดินเผานะคะพวกกำไลของมีค่าลงไปคิดว่าเพื่ออะไร
เพื่อ เพื่อให้คนตายได้ใส่
เออก่อนประวัติศาสตร์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะเนื่องจากว่าในปีที่มีการบุกเบิกทางโบราณคดีนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ย
ว่านอกจากการใช้ไฟเพื่อความอบอุ่นแล้วเรามนุษย์ในสมัยนั้นยังรู้จักใช้ไฟเพื่อประโยชน์อย่างอื่นนะคะก็คือการทำเครื่องมือ ประดิษฐกรรมนะคะฝั่งซ้ายมือของนักเรียนอันนี้จะเป็นเครื่องมือที่ทำจากหินนะคะเดาเนี่ย
เครื่องดนตรีไร้เสียง
เครื่องดนตรีไร้เสียง เดาซิใครรู้จักบ้างว่านี่คือลูกอะไร ทีนี้เดี๋ยวจะมาถึงขั้นกิจกรรมนะคะเดี๋ยวครูให้นักเรียนจางประวัติศาสตร์อยู่นะคะ นักเรียนจะได้ยุคไหนไม่รู้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้สุ่มก่อน
ครูแล้วหนูได้คำสุดท้ายใช่ไหมไม่ต้อง
ใช่ค่ะ กับยุคโลหะเดาเป็นหินหรือโลหะ
โลหะ
เออเป็นยุคโลหะ
แล้วค่ะหนูรู้แล้วค่ะ
เห็นอะไรอะเห็นอะไรบ้าง
ผู้ค่ะหนูรู้แล้วค่ะ
ตอนนี้เห็นคนเก็บผล
อันนี้เป็นกำไล
ทำมาจาก
มันน่าจะเป็นหินนะ ไม่ใช่หินนะเพราะว่าหินมันทำเป็นกำไลได้ไหมไม่ได้มันต้องเกิดจากการ
เขียนชื่อเลย
อ่ะพอรู้เรือนสร้างที่อยู่อาศัยกันยังไงแล้วเครื่องมือเครื่องใช้ทำยังไงเธอลองวาดลงไป อ่ะ
ซ้าย
ให้เวลาสิบห้านาทีน่าจะพอ
ซ้าย เราอยู่ในถ้ำเดินทางลงไปล่าสัตว์ มีหอกเป็นอาวุธแล้วหิน ตอบได้ค่ะ
อ่าตอบเลยค่ะ
ยุคหินค่ะ
หินอะไรคะ
หินเก่าครับ
หินอะไร
หินเก่า
อ่าถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
บ้านฉันใหญ่อูอาไม่มีศัตรูเข้ามาได้ แค่นี้เหรอ
แค่นี้ค่ะ ยุคอะไรคะ
ยุคหินใหม่ โลหะ
ใครตอบได้ยกมือขึ้น อ้าว เจ้านายตอบว่า
สำริดครับ
ยุคสำริดถูกต้องไหมคะ
เหล็ก ไม่
อ่านะ
อยู่ เกาะกลุ่มกันเล็กๆใช้เพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ ยุคหินใหม่ค่ะ
ถูกไหมคะ อ่า ตบมือ